สวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ ก็ทีแรกก็ไม่คิดว่าจะทำวิดีโออันเนี้ยนะคะ แต่เผอิญน้องเขาถามมา เขาไม่มีประสบการณ์ทางด้านทำ reel เลยเขาเห็นพี่เต้นเต้นเต้นเขาว่ามันตลกดีอะไรเงี้ย พี่ก็อธิบายให้ฟังเนี่ยมาดูนะอะไรเงี้ยนะ นี่พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูว่าวิธีการเซฟเก็บเพลง วิธีการเก็บเพลงซึ่งไม่มีลิขสิทธิ์จะทำยังไง มันเผอิญนะคะเผอิญพี่จุ๋มไปนั่งดู reel คลิป reel ของคนอื่นเขาอะนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูค่ะ แล้วเผอิญ Facebook เขาก็บอกมาอะไรเงี้ยเขาก็ติดต่อ จริงๆเราก็ติดต่อคุยอะนะ คุยมา เนี่ยค่ะ เราก็เข้าไปที่โปรไฟล์ของเราถูกไหมคะแล้วเราก็ไปกดตรงนี้นะคะไอ้กดไอ้ตรงที่บอกเขาบอกว่า what on your mind นะคะแล้วว่าคุณคิดอะไรอยู่ภาษาไทยอะนะคะก็กดที่รูปของเรา มันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยนะคะ เราจะไปดูที่ Reel ค่ะ จะดูที่ Reel นะคะ เราจะเข้าไปดูเพลง มันก็จะคอมพิวเตอร์ก็จะถามว่าจะทำจะแต่งอะไรคะแล้วเขาเรียกแต่งต่อจากอันเก่าหรือเปล่าหรือจะเอาอันใหม่อันใหม่ค่ะเราจะเอาอันใหม่ นี่จะพาไปดูนะคะตรงที่ add music ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นlibrary ของเพลงนะคะเพลงส่วนใหญ่ซึ่งเป็นเพลงซึ่งมีลิขสิทธิ์ ส่วนใหญ่ตรงเนี้ยจะเป็นเพลงมีลิขสิทธิ์ทั้งหมด พอใช้ไปเนี่ย ใช้ไปใช้ไปเนี่ย พอสักเดือนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย Facebook เขาจะแจ้งมาเลยว่า ตรงกล่องที่เขาเรียกอะไร create support alert คือกล่องที่ทำกล่องเตือนนะฮะกล่องเตือน ก็มันจะต้องไปลบทิ้งอ่ะ การไปลบทิ้งเนี่ยมันเป็นการเสียเวลานะคะเพราะคนเขาก็คลิกไลค์คลิกแชร์แล้วก็เสียวิวของเราไปด้วย แต่ไม่เป็นไรค่ะเราจะไม่ใช้เพลงที่อยู่ในนี้ ถ้าเราแน่ใจนะคะเวลาเราทำไปนานๆเนี่ยเราจะรู้ว่าเพลงไหนมันเป็นเพลงที่มีลิขสิทธิ์กับเพลงไหนไม่มีลิขสิทธิ์เพราะว่าเขาไม่ได้เตือนใช้ไปแล้วมันปลอดภัยคือเขาไม่ได้เตือนเราก็รู้ว่าเพลงนั้นเป็นเพลงเราก็จดไว้นะคะเพลงนี้ไม่มีลิขสิทธิ์ แต่มันหายากส่วนใหญ่เนี่ยมันจะมีลิขสิทธิ์ทั้งหมด อันนี้ไอ้ตรงเนี้ยค่ะ ตรงริบบิ้นข้างบนตรงเนี้ยเห็นไหมฮะมุมขวาเนี่ย ตรงเนี้ยมันจะเป็นที่เพลงที่เราเซฟไว้ต่างหาก เป็นเพลงของเราซึ่งเราเซฟไว้ต่างหากนะคะเนี่ยค่ะ เป็นเพลงซึ่งไม่มีลิขสิทธิ์ save audio เนี่ยก็คือเซฟเสียงเนี่ยก็คือไม่มีลิขสิทธิ์นะคะเพราะเราเลือกมาแล้ว เราใช้เวลาสรรหาเลือกมาแล้วนะคะแล้วเราจะไปดูกันว่า เราไปหาเพลงเหล่านี้ได้จากไหนดูนะคะ เราก็จะออกจากที่นี่ค่ะ เราจะออกจากที่นี่เพื่อจะไปดูเรียว ไปดูคลิปเรียวค่ะ โอเค เราออกมานี่เราก็ไปดูที่ watch เหมือนเป็นรูป ทีวีอะนะคะรูปทีวีเล็กๆนะเรากดลงไป watch หรือว่าไปดูวิดีโอนั่นเองนะคะเราก็ไปกด เนี่ยค่ะ เราก็เป็นกดมาดูซิมันอะไรอะไรเงี้ย เนี่ยมันก็จะมีวิดีโอมาให้ดูเยอะแยะเลยนะคะ เราก็ดูซิอันนี้มันเป็นวิดีโออย่างพวก อะไรอะพวกละครอะไรพวกนั้นนะพี่จุ๋มไม่ชอบดูอะ มันก็จะมีคลิปเรียวเนี่ยค่ะมีคลิปเรียว1 2 3มี3อัน เราก็กดลงไปดูอันหนึ่งเนี่ยเห็นไหม อันนี้ก็ภาพคุณ อะไรอะ เมียหลังเขยไทยอะไรเนี่ยนะฮะเขาก็เต้นของเขานะฮะอันนี้พอเราชมไปเนี่ยชมไปชมไปนะเราก็กดไลค์ กดให้กำลังใจเขาอะนะฮะกดให้กำลังใจถ้าเราชอบวิดีโอเขาเนี่ยเราก็กดไลค์แล้วมันก็จะเปลี่ยนเห็นไหมฮะมันก็จะเปลี่ยน เราชอบอีกเราก็กดไลค์มันก็จะเปลี่ยนมาให้เราดู แล้วก็ลองเปิดเพลงดูนะฮะ เพลงเนี้ยที่เราได้ยินเนี่ยเราจะได้ยินประจำเลยนะ เราจะเห็นว่าอันเนี้ยอาจจะไม่มีลิขสิทธิ์ถูกไหมฮะอาจจะไม่มีลิขสิทธิ์ นะฮะแต่บางคนอย่างของป้ามดเนี่ยป้ามดจะเขียนแล้วว่าเพลงนี้ไม่มีลิขสิทธิ์หรือคนบางคนอื่นเนี่ยที่เขาใส่เพลงมาเนี่ยเขาจะดูเลยว่าเพลงนี้ไม่มีลิขสิทธิ์ เราจะรู้ได้ยังไงว่าเพลงนี้ไม่มีลิขสิทธิ์เราเอาไป search เอาชื่อเพลงชื่อคนแต่งเนี่ยนะฮะตรงเนี้ยเห็นไหมฮะที่มันวิ่งวิ่งอยู่เนี่ย ไอตัวอักษรตรงเนี้ยที่มันวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยเอาไป search ในอินเทอร์เน็ตนะคะใน World Wide Web แล้วเราจะรู้ว่ามันเป็นเพลงไม่มีลิขสิทธิ์ โอเค เสร็จแล้วนะฮะเราก็ชอบแล้วเราก็ให้กำลังใจเขาหนึ่งอันเราพอเรา วิดีโอเนี่ยมันจะหมุนหมุนหมุนไปนะฮะถ้าเรา ชมจบไปหนึ่งครั้งเขาก็ได้หนึ่งวิวเห็นไหมเขาได้ไปอีกหนึ่งวิวละเราก็เปลี่ยนเนี่ยค่ะอีตรงเนี้ยตรงที่ Facebook เนี่ยส่งมาให้รู้ว่า ต้องการวิดีโอแบบไหนเห็นไหมเขาก็บอกมาเลยว่าโอ้นะนี่มันตั้ง193 play แล้วนะ nice work make a new one เขาก็บอกให้เราทำมันใหม่ เนี่ยค่ะคือการที่ AI ติดต่อคุยกับเราได้โดยวิธีนี้ค่ะเขาส่งข้อความมาเลย อันนี้นะสมมุติว่าเราดูอันนี้ไปแล้ว แล้วเรารู้ว่าเพลงเนี้ยมันเป็นเพลงไม่มีลิขสิทธิ์ เวลาเราฟังไปเรื่อยๆ เวลาเราฟังไปเรื่อยๆเนี่ย เพราะมันมีเยอะมาก คนที่เขาเต้นเพลงเนี้ยมันเยอะมากนะ มันจะรู้เลยว่าเพลงนี้มันยังไม่มีลิขสิทธิ์ เราก็ใช้แบบนี้ค่ะ มันจะมี2วิธี ถ้าใช้ตรงนี้นะ มันจะมี2วิธีเรากดลงไปเนี่ย มันจะมี2อย่าง คือใช้เพลงนี้เลย แล้วเราก็เอาไปใส่ในวิดีโอเราได้เลย หรือว่าเราจะเซฟเข้าไว้ ถ้าเราจะเซฟไว้ใน library ของเรานะฮะ เป็นที่เก็บเพลงของเรา เราก็กดตรงนี้ แล้วมันจะไปขึ้นเป็นที่เก็บของเราที่เป็นริบบิ้นอีกอันหนึ่งอะค่ะ ที่อยู่ทางขวามือของ Facebook Library เพลงของ Library อะนะฮะ ทีนี้ถ้าเราจะใช้เพลงนี้สำหรับทำเต้นตอนนี้เลยว่างั้นเถอะ เราก็กดไปเลย มันก็จะขึ้นมาแล้วเราก็มาเลือกคลิปของเรานะคะมาคลิปที่เราเต้นน่ะ เราก็กดปุ๊บนะ เรากดปุ๊บเข้าไปมันก็จะขึ้นมาใช่ไหมฮะ มีวิดีโอหนึ่งอันละ เนี่ยค่ะ เพลงนี้มันจะขึ้นทันทีเลยดูสิ มันจะมีเสียงเพลง เห็นไหมฮะ พอเพลงเข้าไปในวิดีโอของเราแล้วปุ๊บ เราก็จัดการ next เห็นไหมฮะ มันจะมีเสียงเข้าไปแล้ว มี text ถ้าเราจะใส่ text เราก็ใส่ text ตอนนี้นะคะ ถ้าเราจะใส่ text เราก็ใส่ไปตรงนี้ อย่างเช่นเราจะบอกว่าอะไรล่ะ เพลงไม่มีลิขสิทธิ์สมมตินะฮะ เราจะใส่ว่าเพลงไม่มีนะคะ เราเขียนว่าเพลงไม่มีลิขสิทธิ์ใช่ไหมฮะ เราเขียนว่าเพลงไม่มี เดี๋ยวสะกดใหม่ ไม่มี เดี๋ยวนะคะ ไม่มีลิขสิทธิ์เพลงไม่มีลิขสิทธิ์ สมมตินะฮะ เราใส่อย่างนี้ใช่ไหมฮะ พี่จุ๋มชอบใส่บางๆ ไม่ใส่หนาทึบอย่างนั้น เพราะมันจะบังวิดีโอของเรา พอใส่แล้วใส่เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็กดเรียบร้อยดันนะฮะ ดันก็คือเรียบร้อยใช้ได้ ทีนี้เพลงเนี่ยมันจะขึ้นตลอดนะฮะ วิธีการทำให้แผ่นไอเนี่ย แผ่นตัวอักษรนั้นมันหายไปเนี่ยทำยังไง เดี๋ยวลองดูนะฮะ ทำแบบนี้ฮะ เรากดไปที่ text อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งค่ะ อันนี้เราจะมาถึงหน้าเรากด next นะฮะ แล้วมันจะมาท่าหน้านี้ เราก็กดกลับไปใหม่ เราจะไปดูไอ้ตัวอักษรของเราเนี่ย เราก็กดไปที่ audio cancel เรากดไปที่ cancel done edit reel นะฮะ เรากดไปที่ edit reel เวลาเรากดไปที่ edit reel เนี่ย มันจะมาที่หน้านี้ค่ะ หน้าซึ่งรวมไปทั้งวิดีโอ หน้าเนี่ยมันจะรวมไปทั้งวิดีโอเสียงเพลงนะคะ แล้วก็ text เนี่ย เราจะเห็นว่ามันมีขีดตรงกลางใช่ไหมฮะ ขีดตรงกลางเนี่ยค่ะ สีขาวตรงกลางเส้นตั้งตรงนะฮะ สีขาวเนี่ย นี่มันบอกว่าไอ้แถบตัวอักษรเนี่ยมันไปหมดที่วิดีโอหมด เราไม่เอา เพราะว่ากฎใหม่เขาออกมาก็ห้ามไม่ให้เพลงมันไม่ให้ตัวอักษรไปจนหมดเพลง ไปพร้อมกับวิดีโอไม่ให้เขาให้ตัวอักษรขึ้นข้างบนแค่นี้เอง แค่ช่วง 4.7 นาทีนะคะแค่ 4.7 นาที ไอ้วิดีโออันนี้มัน 12.7 ถูกไหมฮะ เราก็ใส่แค่ 4.7 นาทีพอเรากดอย่างนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ done เรากด done ก็เป็นอันว่าเสร็จ จะสังเกตว่าเวลาวิดีโอมันขึ้นเนี่ย มันจะขึ้นช่วงแรกๆแป๊บเดียว แล้วมันก็หายไปใช่ไหมเพลงไม่มีลิขสิทธิ์ขึ้นแป๊บเดียวแล้วหายไป เหตุผลนะฮะ เท่าที่สังเกตว่าทำไมFacebook เขาถึงให้ทำแบบนี้ เพราะว่าคนมันจะมากดดูวิดีโอมากขึ้นบ่อยขึ้น เมื่อตัวอักษรหายไปเร็วขึ้นนะคะมันจะทำให้มียอดดูมากขึ้นสำหรับคนที่ต้องการอ่าน text จะเรียนรู้จากวิดีโออันนี้ โอเคนะคะ นี่ก็คือตัวอย่างในการทำคลิป Reel เสร็จแล้วเราก็กด next กด next นะคะกด next เราก็ใส่ว่า จะใส่ข้อความอะไรก็ใส่ไปนะฮะแล้วก็กด hashtag กด hashtag แล้วก็มากด public นะฮะ แล้วก็กดกับลูกศรกลับนะคะ กดลูกศรกลับ ลูกศรกลับแล้วก็มาลิงก์ Instagram แล้วก็มากด local ลูกศร local ก็ Bedford ใช่ไหมฮะ แล้วก็มา add topic topic ก็มีmusic video แล้วก็ dance แล้วก็ save นะคะ save ตรงนี้ค่ะ เสร็จแล้วอันนี้ท่านมันยังไม่เสร็จเราก็สามารถ save ไว้ได้นะคะเนี่ยค่ะ เราก็เซฟวิดีโอไว้แล้วเรากลับมาทำใหม่ได้นะคะเราก็กลับมาทำใหม่ได้ โอเคค่ะ เราสามารถเซฟไว้นะคะเนี่ยเห็นไหม save draft ก็คือเซฟวิดีโอไว้ คือเก็บไว้เดี๋ยวเรากลับมาทำใหม่ เวลาเรามีเวลานะคะ พี่จุ๋มก็จะจบแล้วค่ะ เนี่ย นี่คือวิธีหนึ่งในการเซฟเพลงนะคะ โอเคนะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังจะกลับมาสอนอีกค่ะ โอเคค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter นะคะ วันนี้เหนื่อยแล้วค่ะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนนะคะ ก็ขอบคุณน้องที่สนใจอยากให้พี่จุ๋มสอนนะคะก็ขอบคุณมาก เดี๋ยวพี่จุ๋มจะทำวิดีโอออกมาให้เยอะๆนะ จะได้เรียนรู้กัน แต่ตอนนี้เหนื่อยแล้วค่ะ <laughs> จะไปนอนแล้วนะคะ อาบน้ำนอนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ พี่จุ๋ม Sopit Todhunter ค่ะ